นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มีกลุ่มแล้วนะครับผมกลุ่มที่มีชื่อว่า เอฟ ซี April FF นะครับผมก็ครับก็ใครอยากจะทำอะไรต่างๆ กิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมมีนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็นะ โอเคนะครับก็ไปชม intro กันเลยนะครับ แล้วก็เริ่มคลิปกันเลยไปกัน ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมขอไปก่อนสวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมมีชื่อว่า Roblox กันเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแบบนะ แบบที่จำลองการพังบ้าน นี่นะครับ เวลาพังมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่แล้วก็นี้นี่ทุบทุบก่อนนี่ จะประมาณนี้อันนี้ก็วางเพชรระเบิดนะครับ เพชรแบบที่มันแบบติดกำแพงอะ่ะเวลาเขาได้ติดตั้งระเบิดอะ่ะเออ นั่นแหละจะประมาณนั้น ทำให้ดูนะครับ นี่ นี่นะติดตั้งเขาอยู่ห่างๆนะ โอเคมันจะแหลกนะครับสำหรับผม นะส่วนนี้ก็ปืนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าในกระเป๋ามีอะไรไหม นี่มีไอ้นี่ด้วยเอานี่มาดิ คืออะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ เออ ตุ่ม ปุ่ม วางถังแก๊สนี่แหละดีที่สุดครับผม <laughs> แล้วก็อันนี้ก็ทุบ มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถพังบ้านหลังไหนได้บ้าง เดี๋ยว ตอกดิ โอเค เดี๋ยวต้องเอาบ้านที่มันยังสำเร็จรูปอยู่ครับผม ลองไปพังประตูบ้านเขาก่อน ใช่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 หลังหลังหลังนี้ยังปกติอยู่ นี่ นี่ ขอเข้าบ้านหน่อยโอ้ไม่ให้เข้าเหรอ ไม่ให้เข้าก็พังกำแพง นี่ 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 โอ้ยเหล็กนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอพังข้างๆดีกว่า นี่ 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 เอาเอาขอนติดโอเค เอาเอาเอาบักบักบัก อืม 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 ขอเข้าไปขอเข้าไปเลยขอเข้าไป ขอเข้าไป นะครับแบบนี้ก็มีเซิร์ฟวีฟรีนะครับแต่ผมไม่เล่นนะครับเพราะว่า อยากเล่นให้อยากเล่นกับผู้เล่นคนอื่นด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวลองเข้าไป เงยยังเข้าไม่ได้อีกเดี๋ยวทุบหัวก่อน ทุบตรงหัวครับผมอืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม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  อืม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  โอเค เอาประตูมี มีเสียงกระจกแตกด้วย หรือเราจะทำอย่างนี้ดี ถังแก๊สออกมายัง เฮ้ย เอิม คิดอะไรเดียว ระเบิด ระเบิดอย่างนี้ ระเบิดอย่างนี้ถังแก๊ส ระเบิด เอี่ยวนี้ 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 ยังไม่ระเบิดอีก อืม นั่นเดี๋ยวผมขออัดถังแก๊สไปในบ้านหลังนี้แล้วกัน แล้วก็เอาเป็นซองเข้ามา ซองเข้ามา แล้วก็ โอเค โอเค บ้านทะลุแล้ว <laughs> อืม ยิงข้างบนฟ้าเดี๋ยว ขอทำให้ฟ้าเขา อืม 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 ยิงให้หมด ยิง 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 โอเค ไป อืม เดี๋ยว ขอทุบ ขอเข้าไปในบ้านหลังนี้หน่อย โจรจะบุกบ้านแล้ว อืม นี้ทำไมเข้าเดี๋ยวจะยิงเป็นพรุน เออ มันบั๊กครับผม มันบั๊ก เอ้า สรุปเขารี โอเค โอเค รีก็รี มา เอา ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวทำเป็นสร้างทำประตูก่อนดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมานะครับ โอเคครับ นี่ ใส่ไปก่อน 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 เป็นไงครับ ขอรีก่อน มันเดินไม่ได้ผมตัวละครไม่รู้มันเป็นไร ตัวละครไม่รู้มันเป็นไรครับผม อยู่ๆก็ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ขอพังเสาไฟได้ไหม ถ้าฟังได้นะ เอา เดี๋ยวนะ ได้ยิงได้ไหม ยิงไม่ได้ เอ้ย อืม ตรงนี้มีถังน้ำมันอยู่ใช่ไหม ลองดูนะครับว่ามันจะเหมือนไหมนะ อ้าว อ้าว นึกว่าถังน้ำมันจะระเบิดสักกันหน่อย งงไปแล้วเนี่ย อืม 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 เอาทำไมปั๊มไม่ระเบิดอ่ะ เอา อืม อุ๊ย อุ๊ย ไปเดี๋ยวไปครับผม โอเคระเบิดเสร็จแล้วไปละ บ๊ายบาย เขา โอ้ย ค้างอีกแล้วครับผม เออ โอเคไปนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรเจ๋งๆก่อนนะ นี่นะครับ ผมก็นะ ผมก็ได้เปลี่ยนตัวละครไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือได้ใส่หมวกสีขาวนะ ก็ไปทำนะ โอเคไป อันดับที่ที่เราต้องไป เดี๋ยวขอไปที่ไหนดีอะ ที่ไหนพังแบบหน้าเจ๋งๆ หน้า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 พังหน่อย ก็จะไปนะ เฮ้ยตรงนี้มีมีคนพังฮะ ถ้าหล่นลงมาได้นะ คือถ้าบ้านแบบคือแบบข้างล่างเป็นรูหมดแล้ว และหลังคาถล่มลงมา น่าจะแหลกนะ เพราะว่านี่แค่นี้ยังแหลกแล้วครับผม นะ แต่ไม่เป็นไรครับผม เครื่องผมยังรับได้อยู่ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บดูนะ เอ้า ขอปิดเพลงนะครับผม อะไรก็ไม่รู้ ได้ achievement เฉยครับผม อะไรอ่ะ ไปไปมาได้ achievement เฉย <laughs> แหม แหมแหมแหม ไม่ ไม่ยุ่งกับ ไม่ยุ่งแล้ว อะไรอ่ะ ผมจะไม่ไปแล้วนะครับ ผมผมจะไปดีกว่า โอเค นั่นเดี๋ยวเรา มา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  โอเคครับ คือเมื่อกี้แอปแอปอัดหลุดอีกแล้ว นะ โอเค ผมขอรีเกมสักแป๊บนึง นะ โอเคนะครับ ก็เกมนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นเล่นๆแบบขำๆนะครับ ก็ ยังไม่จริงจังอะไรมากนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้เอาไว้แก้เครียดอะไร แก้แก้ระบายอะไรนะ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ เออ ใช่ นะครับผมก็นะ ถ้าใคร นะครับกดที่ผมนี้นะ ก็ อืมฮึ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามได้ไม่นิดอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็นะ ฉากจบอะไรก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ ถ้าใครเห็นแล้วนะครับ ใครอยากไปทำตามก็ไปเลยนะครับ ก็เราเกิดถึงนะครับ ก็ไปทางนั้นได้เลยนะ นะ ก็จะประมาณนั้นแหละนะ ก็เมื่อกี้ก็มีเสียงเพลงครับ ผมก็เลยต้องปิดเสียงเอาไว้นะ ก็นะ คือถ้าคลิปนี้มันไม่เสียงมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์พังบ้านหรือยังไงนะครับขอโทษด้วยนะครับ คือเมื่อกี้คือไปเจอฉากจบมาแล้วก็ไม่ใช่ฉากจบสิเขาเรียกว่าเอ๊ะช่างมันเถอะผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ นะครับผมอยู่ๆก็ได้ achievement เฉยเดินไปเดินมาอะไรงงอ่ะ โอเคนะครับก็สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายก็คลิปนี้ก็จะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะ ไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิเป็นเสียงในเกมเป็นเสียงในเกมอ่ะเออนั่นแหละ จะไม่มีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เจอเสียงเพลงนะครับ กลัวเป็นติดลิขสิทธิ์นะ ก็สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย